เอามากลับมามาถวายภัตตาหารหลวงปู่ หลายวันสองสามวันแล้ววันนี้ ถวายภัตตาหารหลวงปู่พร้อมกันครับ
วันนี้
ที่ปอดหมอเขาไม่ได้มากันไหน จะสก
เขาก็รับข้อมันแล้วก็เคยแบบเอามาถือเอาถวายไป
อายุอาภะ โน อาคาโยสุนัง ตุอายุโยสุขังภะ
สาธุสาธุ ถวายภัตตาหารหลวงปู่แล้ว ฝน ตกระรึมระรึม
ขอขอถวย
ถ้วย
ไปตัวอ้วน ไปปอดไปทางนู้นละ
เออนั่น
ไป
อืมนู่นนั่นโอ้ยหลุด นั่นกันเนาะ
เนี่ยไป ไป
แมงวันเยอะเนาะ
โอ้เดินต่อระวังเนาะ
ระวังเด้อมันเป็นไอ้ เขียวๆอะไรมันแน่นเลยแหละลื่นขี้ไคลน้ำ วันนี้วันที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันครบรอบ วันสวรรคตนะครับในหลวงรเก้าเนาะ อยากไปทำพิธีที่อำเภอนะครับมาแล้วก็มา ถวายภัตตาหารหลวงปู่ต่อครับ มีญาติโยมมากราบหลวงปู่ แต่เหรียญหลาน ล้นหน่อยมาอีกเออเวลาปู่ตัดผมไฟ
พาขึ้นเขาไปนั่งในศาลาเลยจ้ะ
<laughs>
อุ้ยนั่นลืมป๋าปิ้งให้
อ้าว เร็ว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 
ทำดิโอ้โหรักกันเด้อมันเลย
เอามาเอามายังทัน
ถึงลูก
ฮะ
ถึงลูก
You don't have.
ให้น้ำร้อนมาให้ยัง
โอ้ยยังเลยนั่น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 
เออ พอจะมาแล้วเห็นเกลียวตั้งอยู่นั่นเนาะ
อืมเดี๋ยวโอ้ว่าจะ
ไม่ได้ เห็นแต่เกลียวใส่น้ำมาจากบ้านแล้ว
มีนอนมันดูดีพวกบ้านมันก็ ทำมีงานในการมันไม่เคยนั่นเดี๋ยวของคู่มันก็ได้ เอ็ดว่ามันที่อยู่ก็แบบที่ยังไม่ได้กินอะไรเนาะ กินข้าวเช้าตั้งโมงก็ถวายกฐินแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนไปกินข้าวเช้ากับสาย
เกือบเที่ยงแล้วมันก็ยื่น
อืม หิวข้าวสดสั่นเลย
พูด ยื่นพูดจนเขาถึงพิธี ตอนถวายได้ได้ลอยไป กินข้าว
ขอไปนับกระตังขอไปนับกระตังวันเดือไว้ทำไมล่ะ กินข้าววันดื้อกระตังออกให้เข้าให้เข้า ขอกินข้าวกันหัวโลกันตึงตัวสั่นเลยเลย
ปลายฝนต้นน้ำปลายฝนต้นหนาว
มันขายห่อละห้าบาทสามห่อยี่สิบ กูจะกล้าซื้อไหมนี่
อะไรหัวละห้าบาท
ขายคำมาห่อละห้าบาทสามห่อยี่สิบ
อ้าว ใครคือ เออมันก็ห่อขายห่อละเจ็ดบาทละวะ
ลูกเยอะๆหรอวะน้องอีตุ๊กกันน่ะ อีเบนนั่นน่ะ
โอ้ครับ อีเบนนะใครเขาเคยเหรอ
ข้าวหมากโบราณจะพร้อมส่งห่อละห้าบาทสามห่อยี่สิบ
บวกลบคูณหารพิษ
เออ
มันคิดมันหาค่าส่งออกห่อหนึ่งไหมน่ะ
เออ
โอ้ พูดถ้าไม่กล้าถามเลยเนาะคนนี้
เออ
ห่อละห้าบาทสามห่อยี่สิบโอเค
ใช่มันต้องคิดค่าส่ง
ถ้าวัดสีหอยี่หรือว่าห้าหอยี่ยังพอคือวันนี้
เอาเอากระทงก็ห่อละห้าบาทมันก็สี่ห่อมันก็ยี่สิบบาทแล้ววะเนาะเออ
เอาไม่ไม่ถ้าไม่ถ้าพูดถ้าพูดเรื่องเรา
เออ
ซื้อซื้อยกชุดก็คือยี่ยี่สิบบาทก็ให้ห้าห่อแถมมันนะเออ
เออ
ยังพอฟัง อันนี้ลดราคา จากห่อละห้าเป็นห่อละเจ็ดเนี่ย
เออ
เออ เออเอา <laughs> บอกลบคูณหารพิษ
ห่อละห้าบาท เห็นสามห่อยี่สิบกันเลย
เออ
อีเบน เบนเบน มันไปไหนไม่ได้ดอกเบนน่ะมัน
สมัยนั้นมันก็จะบัวเนาะ
ติด มันติดนั่นนะเออติด
ฉีดยา ฉีด
ครับเอาช่วงนี้ให้หลวงปู่ได้ฉันภัตตาหารนะครับเนาะ
มาไปเก็บน้องไก่
นี่
กิน
ไปเลย
อย่างน้องไก่
เขาเอาไป
เอามัน
คุณให้เราจะไม่มากวนตรงนี้ไป
อะไรกินเลย
อืมโอ้ยมึงไปไกลๆสิ
แล้วก็ไปนี้วัน
อ้วน
<laughs> มาวน อ้าวหลวงปู่กำลังฉัน
เอาไปเช้ามันก็ ผักกันนี่เขาไม่นิมนต์ไปนู่น
ก็ครับ หายไปถูกวัดแต่ว่าเราได้พระวัดไหนที่ไปไม่ไป
อืม
<laughs> งาน
อาจารย์ให้นะ
พิธี
มีที่มา
แล้วแต่วัดไหนจะไปไม่ไป
ถวายเจ้าบาทไว้
ไปไป ผักเนี่ย
เคยถวายองค์เท่าไหร่
โอ้ยท่านก็เป็นหมื่นแล้วเนาะผักมีแค่นั้นเลย
ครับ
ว่าที่เรากินมาแล้วแล้วไป แล้วก็ว่าเอาจากอะไรก็ดีแล้วก็เน็บไว้ครับต้นโพธิ์ แล้วอันนี้
หลวงปู่โกนผมไฟ
อันนี้โยมเอา ไป เน็บไว้ก็โอ่งน้ำก็บ้านเลย เน็บไว้ที่นี่โอ่งน้ำ เน็บไว้โอ่งน้ำก็บ้านเราสามวันโยมก็เอาไปลอยน้ำเด้อ ส่วนหอยโยมเอาไปลอยน้ำไปปล่อยมันเด้อ เอาไปปล่อยแล้วมันจะมากินตาย เออสามวันแล้วก็เอาไป
โยม ถอยไปตรงไหนเรื่องถอยนะไป ไป สลัดน้ำมนต์ให้ เราจะได้บวกตามนะได้นะ